ปาเจ ราจาริยาโหติ คุนุตตารา นุสา สกา
เพื่อทราบและสำนึก โรงเรียน Watsaseemum ได้เล็งเห็นความสำคัญของพิธีไหว้ครู เพื่อเป็นการบูชาครู ซึ่งเป็นพิธีที่ศิษย์จะได้แสดงความเคารพต่อครู ยอมรับตนเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์ และมอบวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครู จึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ โรงเรียน Watsaseemum จึงได้กำหนดจัดพิธีไหว้ครูเป็นกิจกรรมในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา เป็นประจำทุกปีมาอย่างต่อเนื่อง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น
ขอมอบความ รักความปรารถนาดีมาให้กับลูกๆนะคะ ในฐานะเป็นลูกศิษย์นะคะ ของโรงเรียน Watsaseemum นะคะผอ.ก็อยากจะขอมอบให้กับพวกเราทุกคนนะคะประนมมือค่ะ ก็ขออำนวยอวยพรนะคะในโอกาสวันนี้นะคะเป็นพิธีไหว้ครูของโรงเรียน Watsaseemum ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ขอให้ลูกๆนะคะ ของคุณครูของผอ.โรงเรียน Watsaseemum ทุกๆคนเลยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกาย ทางสติปัญญานะคะ ทางใจ มีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาหาวิชาความรู้นะคะ แล้วก็มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เป็นกำลังที่สำคัญ เป็นกำลังที่มีคุณภาพนะคะ เป็นเยาวชนที่ดีที่สร้างคุณงามความดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองประเทศไทยของเราสืบไปค่ะ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร